สวัสดีค่ะ กำลังออกมาเต็มเลยค่ะทุกคน ดอกเล็กดอกน้อยเต็มเลย กรุบกรอบอร่อย นี่ค่ะ ขอนนี้สวยมากจ้า สดอ่อน สวย กำลังกินค่ะ โอ้ ขอนนี้โอเคเลยทุกคน โอ้ ขอนนี้ยอดเยี่ยม มีแต่ดอกหนาๆ ว้าว โอ้ ขอโทษค่ะ อันนี้ไม่เก็บ เก็บอันนี้ นี่ นี่จ้ะ นี่ดู ยาวมานี่ เปื่อยแล้วก็มี เดี๋ยวนะ นี่นะทุกคน นี่ยาวมานี่เลยจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยจ้า <laughs> นี่จ้ะ ถ้าเห็นต้นไม้พวกนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้ฝั่ง โอ้ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะทุกคน เดินที่รี่ที่รี่มาใส่นี่ไม่มีผิดหวังทุกคน มีทุกต้นเลยค่ะ ออกทุกต้น อุ้ย ฝั่งนู้นก็มีทุกคนนู่น เดี๋ยวพี่ญ่าพาไปเก็บ อันนี้คือแก่แล้ว เห็ดสดๆ เพื่อนๆ เอ้ย เอ้า ใบไม้ กำลังจะขึ้นมาค่ะทุกคน แห้งอ่ะทุกคน เรามาไม่ทันมันแห้งหมดค่ะ มีอินุกิด้วยนะ เนี่ยค่ะ อินุกิล้อมแหลมล้อมแหลม นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ แบบหนาชนิดหนาอร่อยค่ะ อ่อนมากเลยจ้ะทุกคน แต่ดอกเขาแข็งนะคะ นี่ค่ะ ดอกระคำ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็ดเยอะมากค่ะ ก็ยังไงฝากตั้มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ญ่าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่ญ่าจะพามาทำเมนูเห็ดหูหนูแล้วก็เมนูเห็ดนางรมนะคะ อย่างที่พี่ญ่าให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ คือพี่ญ่าทานคนเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ พี่ญ่าก็เลยทำแค่นี้ค่ะ คือจะไม่ทำเยอะมากไปกว่านี้ค่ะ ทานคนเดียว ป๋ามิกจะไม่ทานเห็ดนะคะ ป๋ามิกจะทานอยู่อย่างเดียวคือเห็ดกระดุมหรือว่าเห็ดที่เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่ลักษณะคล้ายๆเห็ดฟางอะซึ่งพี่ญ่าเรียกว่าเห็ดกระดุมอะนะคะ ก็พี่ญ่าก็เลยทำอันนี้คือเก็บสดๆออกมาจากป่าเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือเดี๋ยวพี่ญ่าจะทำคลิปเก็บเห็ดให้ดูตอนต้นคลิป แล้วก็ท้ายคลิปพี่ญ่าก็จะทำคลิปอาหารให้ชมว่าพี่ญ่าทำเมนูอะไรนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Tanya Diary's Life ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ไปตามชมกันเลยค่ะ ขิงนะคะ ขิง แล้วก็จะมี peberfrugt ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ขิง ขิงเมื่อตะกี้นะคะ เห็ดหูหนู พี่ญ่าจะผัดขิงแล้วก็ใส่พริกแกงด้วยนะคะ Ingefær หรือว่าขิงนะคะ Forårsløg หรือว่าต้นหอม แล้วก็ Judasøre หรือว่าเห็ดหูหนูค่ะ ก็เนี่ยนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีขิงนะคะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ เพื่อนๆทุกคน แล้วก็จะมีปูอัดนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปปรุงเครื่องตามชอบเลยนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ชิมรสตามใจเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เมนูเห็ดหูหนูผัดขิงของพี่ญ่าค่ะ น่าทานไหมคะ สีสวยค่ะ สวยเพราะพริกแกงนะคะเพื่อนค่ะ